เอาครับนักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับเหล็กเพชรสอสมชายชื่อจริงชื่อนายธนาเทพลักษณะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ส่วนนักชกทางด้านมุมแดงครับโชคชัยเล็กสอเรวัต ชื่อจริงชื่อนายสัตยาจำเริญธรรมจากอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับ
พฤหัสบดีนะครับส่วนวันศุกร์เนี่ยกับรายการ muaythai battle ครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีครับ ยิงยาวถึงเก้าคู่มวยด้วยกันนะครับ คู่ปิดท้ายครับ ยกแรก เดินหน้าเข้าหาโอ้โหเล่นงานฐานล่างก่อนเลยครับ ทางด้านโชคชัยเล็ก
งานเหล็กเพชรไม่สนครับเดินเบียดเดินชน พยายามจะหาจังหวะเข้าทำนะครับ เป็นมวยขวากับขวาครับทิ้งด้วยกำปั้นขวาวงในตั้งไล่แขนแล้วตีด้วยซ้าย
วงในรวบเอาไว้ได้นะครับทางด้านเหล็กเพชร เดินหน้าเข้าหาอีกครั้งครับ โชคชัยเล็กขวามา พยายามจะเบียดแล้วครับนี่ครับโอ้ยดึงแล้วคืนครับโชคชัยเล็กแต่วงในเหล็กเพชรก็จับได้เปรียบครับตีด้วยซ้าย แล้วก็ชิงขึ้นบนก่อนเลยครับทางด้านเหล็กเพชร
มั่นใจสภาพร่างกายของตัวเองครับ เดินเบียดเดินบดนักชกรุ่นพี่เลยครับ พยายามจะขยับเข้าหาทิ้งด้วยกำปั้นขวาวงในเอาละครับโชคชัยเล็กครับ จับในได้พยายามจะขวางและตั้งกำแพงเอาไว้ครับ
เผลอไม่ได้ครับเข้าในทันทีครับเหล็กเพชร โยกเข้ามา แย่ซ้ายคืนด้วยขวาครับ เกี่ยวได้โอ้โหและขวาดอกนี้ครับผมโชคชัยเล็ก แล้วแกมัดเลยครับตี เอาละครับมาเตะฝังเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ครับถึงกับสะดุ้งครับ
เอาเลยครับจังหวะสักครู่นี้ครับฟรีคิกเข้าไปครับเตะกินเปล่า พยายามจะขยับเข้ามาเหล็กเพชร โยกขยับแย่ด้วยซ้ายวงในจับได้โอ้ยสับด้วยศอกขวาเลยครับ
แกสะบัดศอกสวนเลยครับเอาละครับแล้ววงในของทางด้านเหล็กเพชรตีบรรเลงแล้วครับวงใน ขวางได้ไหมเสียบด้วยขวาได้อยู่ครับ โอ้โหดิ้นไม่หลุดครับวงในของทางด้านเหล็กเพชร
ขยับเข้าหาครับโชคชัยเล็ก อุ้ยพยายามจะตีครับเหลี่ยมนี้จับในได้สวยครับ
เอาละครับได้บ้างแล้วครับ อ่าอยู่ที่การชิงจังหวะแล้วครับใครขึ้นบนได้ก่อน
อยู่ที่การสอดในครับ จังหวะแขนของใครจะอยู่ในเป็นตัวได้เปรียบครับนี่ครับหัวแข้งขวา
ไล่เข้ามาโอ้ยอัดลำตัว ซ้ายคืนมาเกี่ยวได้คืนด้วยหมัดแล้วเสียบด้วยเข่าครับทางด้านโชคชัยเล็ก เอาละครับ มีดีกันคนละแบบเอ้าโดนลำตัวครับมีอาการหรือเปล่าครับ
โชคชัยเล็กเน้นบริเวณลำตัวมากขึ้นแล้วนาทีนี้ครับวงในบิดมา แยกออกมาว่ากันต่อครับ
กระชับพื้นที่เลยครับ ขวาหลุดเจอแข้ง อะไรครับมีหลุดจังหวะหลุดจังหวะหลวมเหมือนกันครับเหล็กเพชร ตีเข้าหน้าขาครับโชคชัยเล็ก ซ้ำเข้ามาบ้างครับเหล็กเพชรโดนแล้วเถียงครับ
พยายามจะขยับเข้าหาบ้างครับโชคชัยเล็ก ทางด้านยอดเหล็กเพชร ทางด้านเหล็กเพชรไม่ยอมครับขวางหน้าหมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับปิดท้ายรายการครับยกแรกนี่มีดีกันคนละรูปแบบเลยครับ ในช่วงต้นยก ทางด้านโชคชัยเล็กนี่มีจังหวะขวา อัดลำตัวทางด้านเหล็กเพชรเข้าไปครับ เปิดเกมเข้ามาก่อนนะครับเตะขวาฝังเข้ามาเจอทางด้านโชคชัยเล็กสวนคืน เมาคืนทันทีเลยครับ แล้วดูวงในครับ ผัดกันลุกผัดกันรับ นะครับทุบเข้ามาแล้วพยายามจะเสียบตามครับแล้วนี่แหละครับจังหวะจิ้มลำตัวในช่วงปลายยกครับ โอ้โหนวดเลยครับทางด้านโชคชัยเล็กเอาละครับยกที่สอง
พยายามจะขยับเข้าหาครับในช่วงปลายยกครับ เปิดเกมมาเน้นไปที่วงในครับทางด้านเหล็กเพชร พยายามจะลูดมาตีบิดมาสับด้วยศอกขวาเสียบ
เอาละครับ ใช้ของดีของมีประโยชน์ของตัวเองครับวงในครับทางด้านเหล็กเพชรไล่จี้โชคชัยเล็กทันทีเอาละครับปักด้วยศอกขวา โชคชัยเล็กโดนเสียบซ้ายครับแต่ยังฟันศอกคืน อ้าวดีเดือดกันแล้วครับเกมนี้
เอาละครับเกมเริ่มเร้าใจครับ ขยับเข้าหาอุ้ยศอกขวาวืดครับ
ไล่เข้ามาอีกครั้งครับมาอีกแล้วครับตีเอ้าว่าโดนเด้งแบบนี้นี่มีอาการช็อตครับ
จับ
มีกระตุกมีเครื่องสะดุดเหมือนกันครับทางด้านเหล็กเพชร
เอาละไม่สนครับสายปลายหน้าขยับเจอกับปั้นขวา โชคชัยเล็กวงในจับได้เจอหักเททิ้งลงไป ลุกขึ้นมาว่ากันใหม่ครับขยับเข้าหาครับเล็กเพชรอุ้ยเจอศอกขวาบวกครับนั่งแงนหน้าหงายครับ
จังหวะกึ่งหมัดกึ่งศอกครับ มาทำเอาเครื่องสะดุดอีกแล้วครับเอาละครับโชคชัยเล็ก พยายามจะเค้นโอ้โหแต่วงใน จัดระเบียบร่างกายได้เร็วกว่าแล้วครับเสียบเข้ามา
เอาละครับตั้งตัวได้เร็วกว่าครับวงในจับได้โชคชัยเล็กพยายามจะเด้งตีคืนเหมือนกันครับ
โอ้โหเอาละครับ หันหลังให้แล้วครับแต่ดูครับหันมาก็ถีบเลยครับจิ้มลำตัว หมดต่อครับโชคชัยเล็กเสียบด้วยซ้ายครับเหล็กเพชร ไล่แขนเสียบซ้ายตีด้วยขวาครับโชคชัยเล็กแล้วย้ำเลยครับ เอาแต่ไปพลาดโดนเหลี่ยมของเหล็กเพชรเล่นงานเข้าให้ครับ
เอาละครับล้มเยอะๆล้มบ่อยๆจะลุกช้าหรือเปล่าครับ เหล็กเพชรไม่สนครับหัวแข้งขวากับปั้นขวาอุ้ย
จังหวะแรกต่อแรกครับ จับได้ เด้งขวาเข้ามา เสียบด้วยซ้ายเอ้ามีอาการมีอาการ โดนเลยครับทางด้านโชคชัยเล็ก เหล็กเพชรเดินเบียดบ้างเลยครับ โอ้โหสถานการณ์พลิกไปพลิกมาอีกแล้วครับดราม่าครับท่านผู้ชมครับ
เอาเลยครับปืนขึ้นมาอีกก๊อกหนึ่งครับ ทางด้านโชคชัยเล็กครับพยายามจะสู้เข่าเลยครับขยับเข้าหาเน้นลำตัวโอ้เหล็กเพชรโดนแบบนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันครับ
เอาละครับโอ้โห ฉายกันคนละชุดครับล็อกคอไว้ไถไม่ลงครับ เอาละครับเสียหลักล้มลงไปครับจังหวะนี้ของทางด้านเหล็กเพชร
เอาเลยครับขยับเข้าหา โชคชัยเล็กเหล็กเพชรก็เดินบ้างครับ จังหวะยืนกันใกล้ๆครับ
เอาละครับกรรมการเบรกเกมเตือนทางด้านเจ้าโชคชัยเล็กทันทีแหละครับ โอ้โหขวาตรงพุ่งเข้าหาก่อนเลยครับเหล็กเพชร เสียบเข้ามา ล็อกได้แล้วหมดยกที่สองครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับปิดท้ายรายการสามนาทีสุดท้ายในรุ่นพิกัดห้าสิบแปดกิโลกรัมครับ โอ้โห ดูไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับว่าใครดีกว่ากันครับ แม่ก็ผัดกันลุกครับดูครับลากมาตีก่อนนะครับแต่เจอทางด้านโชคชัยเล็กสวนคืน และนี่ครับจังหวะฟันแล้วเสียบครับ แต่พอโดนสวนก็มีเหมือนกันครับดูครับนี่ครับ โอ้ดึงจังหวะแล้วฟันครับและในช่วงปลายยกปักหลักแลกกันเลยครับหมัดของทั้งคู่ เอาละครับตอนนี้เหลือเวลาอีกสามนาทีเท่านั้นครับ ยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้ายขยับเปิดเกมมาเหล็กเพชรอุ้ย
<laughs> ทุ่มทิ้งลงไปก่อนครับ ตัดแรงครับตัดแรงเสียบมาเสียบคืนเด้งมาเด้งคืน แล้วหมุนเหลี่ยมหาจังหวะแล้วเป็นทางด้านเจ้าเหลี่ยมเพชรครับเป็นเหล็กเพชรครับโอ้ที่ตีซ้ายแล้วคาไว้
เอาเลยครับเจ้าเหล็กเพชรโชว์เหลี่ยมแล้วครับเริ่มโชว์เหลี่ยมโชว์ลีลาขวางหน้าเททิ้งโอ้ ยุบหรือเปล่าครับ
โอ้โหตอนนี้พาไปไหนไปด้วยพาทัวร์แล้วครับทางด้านเหล็กเพชร จับได้ตี
เอาครับ
ตี แล้วตีอีกทีครับ โอ้โหกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนี้ครับยุ่งนะครับทางด้านโชคชัยโอ้ย แล้วจังหวะนี้ครับ ดักเสียบซ้ายครับ โอ้โหล่วงเลยครับ น่าสวยจริงๆครับช็อตนี้ของทางด้านเจ้าเหล็กเพชรครับ ปิดฉากไปได้สวยงามครับ ทำมาได้ดีนะครับทางด้านเหล็กเพชรในช่วงต้นเกมทุ่มทิ้งลงไปก่อนครับสองครั้งสองคลาครับที่ทางด้านเจ้าโชคชัยเล็กโดนเข้าไปนี่ครับอีกครั้งครับพอลุกขึ้นมาเท่านั้นแหละครับ จังหวะนี้ครับเสียบก่อนครับ แล้วตีไม่เลี้ยงแล้วโอ้โห ปิดเกมไปด้วยช็อตนี้ครับก้าวเข้ามาแทงสวนเลยครับ โอ้โห นั่งพับเพียบเรียบร้อยเลยครับทางด้านโชคชัยเล็กอ่ะไปบนเวทีกันเลยครับ
All right, and now it's time for the bonus round.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai เจ็ด วัน เจ็ด รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android. No bonus Max Muay Thai Mobile App.
All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we have a winner by way of technical knockout, blue corner, เหล็กเพชร สอสมชาย You can watch the Global Fight Champion Challenge on every Wednesday and Thursday night, six twenty-five p m on Now twenty-six in Thailand. And you can watch it live in high definition anywhere in the world on the Max Muay Thai Online. Please visit max muay thai dot com for more information. I'm Sam Max Muay Thai. Thanks for tuning in. สวัสดีครับ.